ก็โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็หายกันนานเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ตอนนี้อยู่ใน ID ผมนะครับผมวันนี้ก็ แค่มารีวิวรหัสนะครับผมที่ผมปั้นมากับมือของตัวเองเลยนะ ว่ามันจะ ที่จริงผมก็ไม่ค่อยเทพหรอกนะครับผม ก็แค่เล่นๆให้มัน เทียบไว้เฉยๆนะครับผม ก็ เกมนี้นะครับผมก็ ตอนนั้นนะครับผมก็ขอ เล่นเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับคือก่อนแรกนะครับผมก็ มาเล่นเกมธรรมดาเนี่ยครับที่ พวกไฮไลท์ Free Fire อะไรอย่างนี้นะครับที่ผมเล่นให้ทุกคนดู นะครับผมก็เล่นเกมพวกนั้นนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ก็มีการที่ว่า แท็บเล็ตนะครับตอนนั้น คือโดนหลอกมานะครับผม มันพังมันก็เลยเล่นได้ในเกม One Punch Man นะครับเกมเบาๆนะครับผมเนี่ยก็เลยมาเล่น One Punch Man ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับผมก็กลับกลายเป็นว่าผมปั้นให้มันเทพๆขึ้นมานะครับผม ที่จริงก็ไม่ได้เทพมากหรอกนะครับผมเพราะผมเป็นสายฟรีนะโอเคปะ มาดูที่ ตัวละครของผมนะครับผมก็มีละคร ไม่มากนะครับผม ปั้นก็ไม่ค่อยได้มากนะครับผม ทีมหลักของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะเอาซูเปอร์ดาร์กชายมายืนรับหน้านะครับผมแล้วก็เอาโกลเด้นบอลมายืนรับติงส์ด้วยนะครับผมส่วนด้วงผมเนี่ยก็ถึกอยู่แล้วนะโอเค แล้วก็ลินลินนะครับมารับตัวข้างหลัง มารับ damage ข้างหลังนะครับผม แล้วก็ที่ผมเอาลินลินมานะครับผมเพราะว่าจะได้ สร้างกระดูกหักสีทองนะครับผม มันจะได้แบบว่าแรงขึ้นนะครับผม ก็ในส่วนของ ด้วงนะครับผม ที่มันมีเลือดเยอะนะครับเพราะว่าผมใช้เป็น ในสองสูตรตัวนี้นะครับผมเน้นเลือดหมดทุกอย่างเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นสูตรตัวนี้นะครับผม HP เนี่ยบวกโคตรเยอะเลยนะครับ ผม โอเคนะใส่ตัวนี้เข้าไปนะ โอเคต่อมาของทัตสึมากินะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของโจมตีทั้งหมดเลยนะครับผม ที่จริงกางเกงนักบวชตัวนี้จะเอามาใส่ให้จักรพรรดิเด็กนะครับแต่จักรพรรดิเด็กผมว่า จะใส่เป็น ในส่วนของเซตป่าเถื่อนน่าจะดีกว่านะครับผม เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะไม่เหมือนคนเติมนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นพวกสายเติมนะครับจะมีพวกเนี้ยเป็นเซตเลยนะครับผม เนี่ยเป็นเซตเลยนะครับพวกสายเติมนะครับผม เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะครับผม เซิร์ฟที่ผมอยู่ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมอยู่เซิร์ฟ ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับผม มันดูตรงไหนอะทุกคน ผมไม่รู้ว่า มันตรงไหนนะครับมันดูตรงไหน ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับผม ไม่รู้นะครับอยู่เซิร์ฟที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้เลเวลขึ้นมาเป็น71แล้วนะครับผมตอนนี้ก็70อยู่นะครับผม โอเค มาดูที่อันดับการประลองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผม ก็อยู่ที่อันดับ 1,183 นะครับไม่ได้เก่งมากนะครับผม ก็ดู ฝั่ง ตรงข้ามนะครับที่อยู่อันดับสูงกว่านะครับผมก็ เขา พลังเยอะกว่านะครับผม เขามีเป็นล้านเลยนะครับผม เนี่ยคนนี้มี700,000ผมก็ไม่กล้าสู้เขานะเขามีพุลิพุลิพิซซันเนอร์นะครับผม ผมก็ปั้นเท่าที่ผมจะทำได้นะ เขาอยากสู้เขาไหมผมก็อยากสู้นะเดี๋ยว ลองสู้ดูก็ได้นะครับแต่ถ้าแพ้นี่อย่าดราม่านะครับ นะครับเริ่มเลยนะครับผม เริ่มมาฝั่งจักรพรรดิเด็กเขาได้เปิดก่อนนะครับผม เอามานะครับผมก็ใช้ทัตสึมากิ ถล่มไปนะครับผม จักรพรรดิเด็กอัดต่อครับผม ต่อมาหน้ากากหวานเขาก็สแลชมานะครับผม ลินลินผมทำการต่อยไปนะครับ แต่ไม่ติดกระดูกหักสีทองนะครับผมไม่เป็นไร ผมก็ไม่แน่ใจนะปกติมันก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลิฟูลิต่อยจักรพรรดิเด็กผมมานะครับแต่ไม่ตายนะครับผม ซุปเปอร์ดาร์คชายทุ่มไปหนึ่งทีนะครับผม ก็ จักรพรรดิเด็กรัวแขนกลโอลมามานะครับผม ด้วงผมยังไหวนะครับเพราะว่ามี passive ของซูเปอร์อันลอยดาร์คชายนะครับมาช่วยด้วยนะครับผม มันก็ล่วงนะครับ โอเคนะครับ ลินลิน โอเค ผมจะชนะหรือเปล่าครับผม คุณแจ็คนะฮะ โอเค ผมชนะเฉยเลยนะครับผม เขามีพลังอยู่ที่ 700,000นะครับ แต่ผมมี 500,000นะครับ สามารถชนะได้เลยนะครับผม โอ้ my god ทีมข้างหน้านะครับ ก็มีแต่พวกพลังสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมดูดิ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาดูในส่วนของกิล ผมก็ตอนแรกๆที่ผมเล่นผมก็ไม่รู้นะครับผม ว่ายังไงหรืออะไรนะครับผม ผมก็ให้ บางทีนี่ก็มี คนนะครับมาเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม คนมายังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะ โอเค นะครับผม ทีมก็ประมาณกิลก็ประมาณนี้นะ โอเคนะ ก็ผมก็เป็นหัวหน้ากิลนะครับผมก็มีแต่คนพลังกากๆเข้ามาเนาะ เนี่ยกากๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ดิ มีคนกากๆเข้ามานะ เนี่ยโดนทัศมุกิผมแค่นิดเดียวก็ตายแล้ว บอกเลยนะครับผมก็เป็นหัวหน้ากิลนะครับผมก็ไม่รู้นะพวกที่เหลือมันมายังไง มาตบคุณ แอนนี้อยู่ในกิลผมหรือเปล่า อุ้ยกดผิดโทษทีนะครับ มาตบคุณ โทษทีนะครับเพื่อนผมโทรมาเมื่อกี้ นี่นะครับ เชี่ยวเวฟตอนนี้นะครับผมก็ มาไปเมื่อกี้นะครับก็ขอตัดนะครับไปดู เซิร์ฟนะครับว่าผมอยู่เซิร์ฟที่เท่าไหร่นะครับสรุปแล้วนะครับผมอยู่เซิร์ฟที่352นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟที่เต็มแล้ว นะครับผมส่วนเรื่องเพชรนะครับผมถามว่าเมื่อกี้เนี่ยทำไมเพชรถึงไม่เท่ากับเมื่อกี้เลยผมนะครับก็มาตัดมาเล่นอีกวันหนึ่งนะครับผมว่าตอนนั้นเพื่อนโทรมาเนาะ ถามว่าเพชรมันหายไปไหนนั่นก็คือผมเอาไปซื้อ ตัวดำนะครับ ตอนนี้มีอยู่18ใบนะครับผม ไปซื้อตัวดำหมดเลย ดองไว้นะครับ เผื่อเกริวกันซุปนะครับผม เกริวกันซุป SR นะครับ ตอนนี้ก็มีด้วง SSR มานะครับผม ก็ผมก็เป็นสายฟรีเนาะ เออ พยายามนะครับที่จะอันนี้ให้ได้เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว One Punch Man นะครับ ถ้าไม่สนุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ รอไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเกม Roblox นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับ จะเป็นเกมแนวอะไร จะเป็นแบบแนวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับผม ให้เดาๆเอานะครับผม ส่วนนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ